ฉันกับลูกสาวอะอยากมีหมออ้อยเหมือนคนอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ หนูกับคุณแม่อยากให้คุณหมอช่วยทำให้หมออ้อยดกขึ้นนะคะ
อ๋อได้ครับแต่ว่าคุณสองคนต้องปลูกหมoอ้อยนะครับการปลูกหมoอ้อยเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบแบบแรกนี่รูปหัวใจ แบบที่สองนี่สามเหลี่ยมเมอร์บิวดา แบบที่สามนี่พิเศษหน่อยนะจะเป็นข้าวหลามตัด จากสีแดงก็จะเป็นสีดำ
เอาแบบไหนก็ได้ค่ะคุณหมอที่คุณหมอคิดว่าเราสองคนอะมีหมออ้อยที่แปลกกว่าคนอื่นนะคะ
งั้นเดี๋ยวพวกคุณสองคนเนี่ยไปเตรียมตัวปลูกหมoอ้อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้พยาบาลเนี่ยพาไปเปลี่ยนชุดก่อน พยาบาลแนนเข้ามาผมหน่อย
คุณหมอจะเริ่มปลุกเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวพาคนไข้สองคนเนี่ยไปเปลี่ยนชุดก่อนนะแล้วกลับมาที่นี่
เชิญค่ะคนไข้
สบายๆนะเดี๋ยวเชิญคุณจ่าอูก่อน
ได้ค่ะ
ไปลูก แม่รอข้างนอกนะลูกอยู่กับคุณหมอนะ
ค่ะแม่ คุณหมอมีแฟนยังคะ
อ๋อ หมอยังไม่มีแฟนเลยอะครับโสดสนิทแล้วเจ้าโอ๋มีแฟนหรือยังครับ
เจ้าโอก็ไม่มีแฟนค่ะ โสดซิงจริงกับเบลมากค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณจ่าโอนอนเลยนะครับ หมอขอดูหน่อย
ได้ค่ะ แล้วมันจะเจ็บมากไหมคะหมอ
อ๋อ ไม่เจ็บเลยครับใช้เข็มจิ้มนิดเดียวเองเดี๋ยวหมอฉีดยาแก้ปวดให้นะ
ไอ้แฟงไอ้ผัวเวรว่าเลยว่าต้องทำแบบนี้
จะออกเป็นไงบ้างลูก
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเสียใจอ่ะที่คุณหมอโกหกว่าไม่มีแฟนอ่ะ
ผู้ชายแบบนี้ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกลูกดูสิมันมีเมียแล้วอ่ะยังมาแตะลูกได้เลยแล้วที่มันทำแบบนี้ฉันไม่ยอมหรอกนะ
ก็น้องจะโอมยั่วผมเองนี่แนนคุณอย่าไปเชื่อเขาเลยนะผมเนี่ยรักคุณจะตาย
ถ้าคุณรักฉันจริงอ่ะคุณจะไม่ทำกับคนไข้แบบนี้หรอก
เสียดายนะฉันอุตส่าห์เป็นลูกค้าของคุณหมอมานานจะมาเสียก็เพราะไอ้รุ่นลูกคนนี้แหละ
แม่คะ จับมันไปส่งเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
อย่าแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะครับพี่ครับนะไม่งั้นผมไม่มีอาชีพเลี้ยงตัวเองแน่เลยค่ะ
แล้วทำไมตอนทำถึงไม่คิดดีๆ ถ้าคุณยังทำอีกอ่ะเรื่องมันก็จะแดงออกมา
เราไปเจอกันที่โรงพักเลยละกันฉันไม่ยอม
ผมไม่ไปอ่ะก็ลูกคุณมันยั่วเองนี่ไม่ยอมรับความจริงเลยเลยไงว่าลูกตัวเองนะมันก็คันเหมือนกันนะแหม
หนูไม่เคยบอกเลยนะคะว่าหนูคันอ่ะ หมอไอ้หนูมันยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
เด็กสมัยนี้มันใสไม่พอนะมันยังง่าวอีก
นี่แกเป็นหมอที่ไม่มีคุณธรรมเลยนะไร้จรรยาบรรณสมแล้วล่ะที่เป็นได้แค่หมอเถื่อนอะ
ฉันต้องขอโทษกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบเอาคนผิดไปลงโทษเอง
ขอบคุณคุณพยาบาลมากเลยนะคะ ที่มีคุณธรรม
ใช่ค่ะ ฉันฝากด้วยนะคะคุณพยาบาลค่ะ
ยินดีค่ะ ฉันเป็นคนรักศักดิ์ศรีรักความถูกต้องอยู่แล้ว
ดีลูกปะ
ทำไมอ่ะโธ่ โอ้ยรักคุณธรรมเหรอครับคุณแนนแหมถ้าคุณแนนรักคุณธรรมจริงนะผมว่าคุณแนนเนี่ยคงไม่มาเป็นเมียเก็บหมอหรอกมั้งเนาะ
พูดมากจังเลยนะ ไปเอาหมาออกจากปาก
อุ้ยรักคุณธรรมรักศักดิ์ศรี ทุย